รีบโพ
อ่า
ฮู้ฮู้
เชื่อ นางเอกอุ้ยเด้อมื้อนี้ อืม
เขาจะให้พิธีก่อน
<laughs> คือมาแย่งใจ
พร้อมบ่
กะ
พร้อมบ่
กะกะกะต้องพร้อม <laughs> พร้อมอยู่จ้า
เดี๋ยวอันเดี๋ยวฉากสุดท้ายนั้นสิบอกคิว
จ้า
มันจังมันจังทันกันว่าสันมันสิพาไปตาโดดเล่าหนักแฮง
จังอันอันใดที่อันนั้นก็จังสกีจังบอก
แม่นมันมันบอกกันได้แล้วเฮาก็อันนั้นออกกัน
เพราะว่ามันฉากสุดท้ายมันบ่ได้เบิ่งมันบ่ได้อยู่นำอยู่แล้วตาใดอยู่แล้วมันก็อาจสิแบบ
ส่วนมากมันก็บ่ค่อยฮอดดอกคันมันแจ้งก่อน แต่ว่าคันมันฮอดจังซี่เฮาก็ต้องเล่น แต่ว่าไอ้ มันเฮาเฮาเฮาอยู่ฉากอยู่แล้วเฮาฮู้เฮาฮู้อันเขาเอิ้นหยังก็ ฮู้ลำดับสคริปต์มันอยู่แล้ว
จ้า
สู้เด้อยาย
มีหยังก็มีหยังก็บอกเด้อ มีหยังก็แนะนำเลยเด้อเพราะว่า มันก็
อืม
ก็เว่าวันก็ได้ก็ได้วิธีการเว้ามา